สวัสดีครับพบกับผมนะครับหัดวิ่งกับบังนี้ครับ EP ที่ 46 แล้วครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา เกือบ 4 โมงนะครับผมยังไม่ได้ทำคลิปเลย ก็วันนี้ยุ่งๆหน่อยนะครับก็ ไปช่วยงานโรงพยาบาลนะครับก็โครงการเด็กไทยตาดีนะครับก็ เพิ่งจะว่างตอน 4 โมงก็เดี๋ยวมาทำคลิป ครับก็เมื่อคืนนะครับ <coughs> แมนยูก็ เสมอกับ แมนยูครับเสมอกับ <laughs> เฮ้ย แมนยูเสมอกับขุนค้อนนะครับ ก็ ผมว่านักเตะไม่ค่อยทุ่มเทเท่าไหร่แต่ว่า เราคงต้อง คาดหวังอะไรกับ แมนยูมากไม่ได้แล้วนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ เราก็จะไปวิ่งกันใหม่นะครับ เมื่อเช้าผมวิ่งไปประมาณ10 โลนะครับเพราะว่าความคับแค้นใจนะครับ คับแค้นใจที่ลิเวอร์พูลไอ้แมนยูนี่ ไม่ได้อะไรเลยไม่มีมันตั้งตี 3เนี่ยตื่นมาทำเหี้ยอะไรนะครับ <laughs> เฮ้ย จริงๆแมนยูเล่นดีนะครับเพียงแต่ว่าบางเตะบางคนมันไม่ค่อยทุ่มเทเท่าไหร่ แต่ว่าเป็นธรรมดานะครับเดี๋ยวนี้ทีมมันก็โหดโหดกันหมดนะครับ ก็ช่วงโกยแต้มก็2นัดแล้วก็ได้แค่2แต้มครับ ออยได้แต้มเดียวออยได้4แต้มครับ ก็ยังดี นัดหน้าเจอวูฟนี่น่าจะหนักนะครับทีมอันดับสุดท้าย แมนยูจะชนะได้หรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะว่าทีมมัน ไม่ได้เรื่องนะ ครับก็เดี๋ยว แฟนแมนยูก็ต้องทำใจนะครับทีมของเรามัน ไม่ได้เรื่อง โค้ชก็ไม่ได้เรื่อง นักเตะก็ไม่ได้เรื่อง แต่แฟนบอลเรายังโอเคอยู่นะครับ ก็ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็ งานเยอะไปนิดนึงอาจจะส่ง คลิปช้าไปหน่อยก็ขอให้อภัยนะครับบรรดาแฟนๆทั้งหลายนะครับก็ประมาณ13 ล้านคนนะครับ ตอนนี้ผู้ติดตามนะครับ โอเคครับ
ตอนนี้ก็เป็นเวลาตี 3นะครับ ดูแมวมันนอนบน มุ้งนะครับไอดิฟ2ตัวเลย แพนเค้กไก่ส้ม ดิฟก็หลับสนิท โอ้ในแพนด้าก็นอนตรงนี้นะครับ ไอ้สวย ไอ้สวยก็ ไม่ยอมไปหลับนอนไอ้พวกนี้นะ แพนด้านะ โอ้แพนด้าก็นอนตรงนี้นะครับ แพนเค้ก คิดว่า แมนยูกับ เวสต์แฮมใครจะชนะครับ ไม่รู้เหมือนกันครับพ่อ แต่สวยคิดว่าแมนยูชนะแน่นอน เท่าไหร่เหรอ สวย ก็ 3-0 เลยค่ะ โอเค เยี่ยมมาก คิดว่าแมนยูจะชนะกี่ศูนย์ลูก แพนเค้กคิดว่า 3-0 เลยครับพ่อ ดีมากเลยแพนเค้กส้มมาแมนยูชนะเท่าไหร่ลูก ส้มผมคิดว่า แมนยูชนะแน่นอน 4-0 โอเคโอ้เยี่ยมเลย เค้กก็แพนด้าคิดว่าแมนยูจะชนะเท่าไหร่ โอ้ยแน่นอนเลย 2-0เก่งมากเลยลูก เก่งจริงๆเลย ตอนนี้ก็เป็นเวลาตี 3แล้วครับก็ เราจะมาดูบอลกันนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ กำลังจะลงสนามนะครับโอ้ย <laughs> ตอนนี้ก็จะเป็นการแข่งขันระหว่าง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเปิดบ้าน พบกับเวสต์แฮมนะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาดูบอลกันแล้วก็ เดี๋ยวดูบอลเสร็จเราก็จะไปวิ่งกันนะครับ ก็ ผมว่าแมนยู น่าชนะแน่นอนนะครับเพราะว่าเล่นในบ้าน แถม เวสต์แฮมก็ไม่มีมิดฟิลด์คู่ใจนะครับ ชื่ออะไรนะครับ ชื่ออะไรก็ไม่รู้ <laughs> ก็ เมื่อคืนลิเวอร์พูลแพ้ไปนะครับแต่ว่า คืนนี้แมนยูไม่ใช่นะครับเพราะว่า แมนยูเราเนี่ยมันโหดครับมันโหดโดยเฉพาะอโมรินโคตรสุดโคตรโคตรสุด โหดของเรานะครับ จะพาทีมมาชนะได้อย่างแน่นอน <laughs> ก็ โอเคครับ ก็เราดูบอลกันเลย ก็ผ่านไป20นาทีนะครับ ก็เวสต์แฮมทำเกมได้ดีกว่า แมนยูแทบไม่มีโอกาสยิงเลยครับ แต่ว่ากองหลังเฮฟเบนเล่นดีนะครับชอบผมรู้สึกชอบมากเลย แล้วก็บูโน่นี่บ่นทั้งเกมน่าเบื่อมาก ก็ เวสต์แฮมใช้ระบบ 4-5-1 นะครับแมนยูเจอ 4-5-1 ทีไรรวนทุกที นะที่แล้วเจอเอเวอร์ตัน 4-5-1 ก็พังไป ไม่เป็นไรครับเดี๋ยว ดูต่อไปดูที่ว่าแมนยูจะมีเกมลุกอะไรหรือเปล่าเพราะว่าเท่าที่ดูก็คือ ไม่มีเหี้ยอะไรเลยครับ <laughs> โอเค ตอนนี้นาทีที่ 40 แล้วนะครับแมนยูได้ฟรีคิกแล้วครับก็แมนยูเริ่มทำเกมรุกได้ดีนะครับ <coughs> แต่ว่ามาบิซาก้านะครับวันนี้ องค์ลงนะครับก็สกัดไม่รู้กี่ลูกนะครับ อยู่กับแมนยูนี่เองไม่เห็นขนาดนี้เลยนะ ก็ man of the match นี่ผมยกให้ ลุคชอแล้วครับครึ่งแรก ลุคชอกับแฮปเว่นนะครับโอ้สองตัวนี้แจมแจม แต่แฮปเว่นโดนใบเหลืองนะอาจจะโดนเปลี่ยนครึ่งหลังนะครับก็เสียดาย แล้วก็รูปเกมบุกยังไม่มีอะไรเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเซิร์กซีกับ คุณย่ายังไม่ได้แผงฤทธิ์เท่าไหร่ ก็ รอลุ้นอีก5 นาทีครับหมดครึ่งแรกครับ ครับก็ ครึ่งแรกจบไปแล้วนะครับก็แมนยู ยังทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ ไม่มีโอกาสได้ส่อง ในกรอบเลยสักครั้งหนึ่งนะครับก็ เวสต์แฮมเล่นเหมือนกับซันเดอร์แลนด์เลยครับ ปุ่นแรก <laughs> สงสัย ว่า แมนยูทำท่าจะเสมอเหมือนลิเวอร์พูลแล้วนะครับเนี่ย เฮ้ย ก็ เดี๋ยวเราครึ่งหลังนะครับว่าอโมรินจะแก้เกมยังไงนะก็ ไม่รู้ว่า จะบุกยังไงเหมือนกันนะ แน่นไปหมดเลย ก็หวังว่าแมนยูจะชนะสักหนึ่งลูกนะครับ <laughs> 1-0ก็เอาวะ สวย ทำไมแมนยูเองถึงมึงไม่ค่อยบุกเลยวะ แมนยูเล่นแบบนี้ก็ตายสิครับพวกเรา ตื่นมาตี 3ถ้าเกิด ไม่ชนะขึ้นมาเนี่ยจะทำอะไรกันดีพวกเราเนี่ย วิ่งก็น่าจะไม่ไหวนะ <laughs> โอ้มันเป็นโอกาส <coughs> โกยแต้มนะครับแต่ว่า เฮ้ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวครึ่งหลัง แมนยูมันแน่นอนมาแน่ๆ ใช่ไม่สวย โอ้ แมนยูขึ้นนำ1-0ครับ จากใครไม่รู้ไหมครับดาโรของเราโอ้โหไม่น่าเชื่อว่า ตัวกากของเราจะยิงครับ <laughs> โอ้ขึ้นนำ1-0พวกชิบหาย นาทีที่58นะ ต่อไปก็ 2-0นะครับ เราจะเน้น 2-0 สวัสดีครับก็ ตอนนี้ก็เป็นเวลา ตี 5นะครับก็ แมนยูก็ เหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้เวลา51 นาทีนะครับก็ เพื่อนไม่เคยทิ้งกัน ไม่ว่าความฝันนั้นจะไกลสักเท่าไร เย้ย เซ็งจริงๆเลย แมนยูนะครับก็ เสมอกับ ขุนค้อนเวสต์แฮมไป1-1นะครับก็รูปเกมก็ ไม่มีอะไรครับแมนยู ก็พึ่งพาอะไรไม่ได้เลย เฮ้ยวันนี้ก็ เล่นดีหลายตัวแล้วก็เล่นอุบาทไปหลายตัวแล้วครับ ใครที่เล่นดีก็ให้กำลังใจนะครับ ส่วนตัวที่เล่นอุบาทก็ไม่เมื่อไหร่มันจะไปสักทีวะ <laughs> ผมว่านะ ขายบูโน่ทิ้งเลยนะ บูโน่ดอกู ไอ้พวกนี้ไม่ได้เรื่องเลย เฮ้ย แมนยูนี่ทำ พลาดไม่รู้กี่นัดแล้วนะครับ5 นัดเนี่ย ว่าแข่ง5 นัดเนี่ย ชนะ1 นัดแพ้ เสมอ4 นัดอย่างเงี้ยมันรับไม่ได้นะครับ เฮ้ย ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวรอบหน้าเอาใหม่ หวังว่า เรา จะชนะเขาบ้างนะครับ <laughs> แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็ ปีนี้ก็ ลุ้นอันดับ4ให้ได้นะครับไม่รู้จะได้หรือเปล่า ก็ตอนนี้ห่างจากอันดับ4ประมาณ5 แต้มแล้วก็ยังพอทนนะครับยังพอได้อยู่ ก็เดี๋ยวไปวิ่งกันดีกว่า พูดถึงแมนยูแล้วของมันขึ้นเลยครับ โอเค สู้กันต่อไปชีวิตพวกเรา ชีวิตร้ายๆของแฟน บอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็ไป วิ่งกันดีกว่า Let's go ลุยกันเลย ตอนนี้เราก็อยู่ที่สนามนะครับ เนื่องจากแมนยูแพ้นะครับ เราเลยต้องอยู่ที่มืดๆนะครับ เพราะเราต้องซ่อนตัว จากความ อันนี้นะครับ <laughs> เฮ้ยเซ็งจริงๆ เดี๋ยวมายืดเส้นก่อนนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะไปวิ่งกันนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 5:24 ครับ สวัสดีครับ ก็ วิ่งเสร็จแล้วนะครับ วันนี้วิ่งไป10 กิโลนะครับ ก็ วิ่งเพราะว่า แมนยูแพ้ครับก็เลยวิ่ง10 โล <laughs> ก็เดี๋ยวเดิน ยืดเส้นยืดสายสักหน่อย โอเค เดี๋ยวขอเดินต่ออีกสัก 2-3 รอบนะครับ เดี๋ยวให้กลับบ้านละ จริงๆทีมเราไม่อยากทิ้งเพื่อนไปข้างหลัง
คื
ใช่ไหม
อเราไม่ทิ้งกัน
ใช่ใช่
เราไม่ทิ้งกัน
จะให้เราทิ้งลิเวอร์พูลอยู่ข้างหลังได้ยังไง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ทิ้ง
ใช่ใช่
เราจะไม่ทิ้งกัน
ใช่
แต่ลิเวอร์มันจ้องจะทิ้งเราอยู่
เอ้ย
เพราะหน้ามันคม
นายยังเหี้ยมไม่พอ
เยี่ยม
เห็นไหม
เหี้ยมไม่พอ
แปลว่า
หมายถึงว่า มีความเอื้ออาทรเกินไป
ไม่มี
อ๋อยอ
นายต้องเหี้ยมฆ่าให้ตายแล้วขึ้นไปอยู่บนยอด
อ๋อจ้า ยอดเขา
ดอย
นายก็โหดเกิน
ฮะ
เดี๋ยวเที่ยวหน้านี่โดนหมากัดอีกเรียบร้อย
เจอบุ๊กกี่วันนี้วิ่งกี่โล วันนี้วิ่งกี่โลครับ วิ่งกี่โลครับนัด
3 โล3 โล
3 โลเองเหรอ นายมีความสุขมากเลยนะ
เราก็โอเควันนี้
นายโอเคใช่ไหม
เหมือนได้เงินเยียวยา
จริงเหรอเพราะอะไรอ่ะน้ำท่วมเหรอ
เพราะแมนยูเสมอ
<laughs> โอ้โห
แต่เราจะบอกแล้วว่าเราไม่เคยทิ้งเพื่อนไว้ข้างหลัง
จริงอ่ะ มันยังบอก 3-0 อยู่เลย เราบอกแล้วใช่ไหม
ว่า
ลึกๆอ่ะ เพราะว่าแมนยูน่าจะเสมอ
จริงเหรอ
เออ แต่ใจถ้าแบบโหดร้ายไปเลยนะ 2-1 เหมือนที่บอก
2-1 นักวิ่งนี่ผอมทุกคนเลยนะ
แน่นอน
เดี๋ยวก็ผอม
ไม่มีใครลงพุงเลย
เดี๋ยวก็ผอม
มาตั้งแต่กี่โมงแล้ว10 โล
วิ่งได้10 โลเนี่ยไม่ธรรมดา
นายมีความสุขมากเลยนะ
แต่ว่า
ถามในรอบสองแล้ว
เพราะว่าเป็นอาจจะเป็น
เพราะ
ความอัดอั้นตันใจ
ตั้งแต่ที่ทีมเราทำได้แค่เสมอ เราก็เลยวิ่งอย่างไร้จุดหมาย
และหยุดหมาย
โดยที่ไม่รับรู้ถึงวันเวลา
ความเหนื่อยล้า
ความเหนื่อยล้า หยาดเหงื่อเป็นแค่ อะไรนะพลังงาน
นั้นน่าแพ้ไปเลย
<laughs> น่าเจอวูฟ ก็ขอประกาศเลยนะ จะไปยำวูฟที่บ้าน
ว่า จริงเหรอ
3-0
เฮ้ยฟันธง
ฟันธงแน่นอนเรียกผัว
ลิเวอร์พูลเหรอชนะ 2-1
น้อยจังเลยอ่ะ
พอแล้ว
<laughs> ยิงไปก่อนนะ
ไปบ้านญาติแล้วเหรอ
เดินร้อย
ไปบ้านญาติ
พอจะบอกได้ไหมทำไมแมนยูถึงแพ้
ก็ ไม่อยากทิ้งเพื่อนนะครับ
ไอ้ยานี่
เดี๋ยวมันจะห่างเหินกัน
โอเค
เวลาเจอหน้าเดี๋ยวจะไม่ติด
โอเคโอเค
อันนี้เจอหน้าก็ติดกันเลย
แล้วนัดหน้านี่ไม่ยอมไหมนะ 3-0 วูฟเจอวูฟ
นัดหน้าไม่ได้แล้ว
วันนี้วิ่งกี่รอบ
วันนี้วิ่ง3 โลครับ
3 โลแต่ว่า speed ใช่ไหม
ใช่
อ๋อวันนี้วิ่งเบา
ไม่เบาครับตอนแรกว่าหมายสูงแต่ว่าได้ไม่ไหว
ๆจ้ะ อ๋อโอเคโอเค เด็กซ้อม
เด็กกีตาร์ครับนี่เด็กนี่โค้ช
อ๋อเขาซ้อม
ได้เลยสัมภาษณ์โค้ชได้เลยครับ
หมายถึงซ้อมอะไรซ้อมแข่งเหรอฮะ
ซ้อมแข่งครับ ชุดเยาวชน
อ๋อ
แห่งชาติ
แห่งชาติเลยเหรอ
ครับ
ดูวิ่งจริงจังมากเลย
วันนี้มาน้อยเลย
<laughs> มาน้อยหน่อยใช่ไหมโอเคโอเค
เด็กไม่สบายส่วนใหญ่ช่วงนี้อากาศ
อ๋อ แน่นอนเลย โอ้ นักวิ่งของเรา ถ่ายนะครับ แล้วทำไงดีแล้ว ครับผม ครับผม เพื่อนจะไม่ทิ้งกัน ไม่ว่าความฝัน
4 โล เดี๋ยวเราไปยืดเส้น
ยูทูบชื่ออะไร
ตีกันเราป่วย
ฮะ
มาทำอะไร มาวิ่งพาลูกมาวิ่ง
มาเดิน
มาเดินเนี่ยลูกสาวนี่โอ้น่ารักนะ
น่ารักดูแม่ก่อนแล
ไหน
อันนี้ไปเรียนต่อไหน
เราจะส่งไปฮาฟิสที่กรมปินังแต่ว่าสลอแกบอกว่าแกจะส่งที่เบตง
ตรงไหนเบตง
ไม่รู้เหมือนกัน ไปวิ่งแล้วไป กี่โลดีวันนี้
โลไหนน้ำหนักตัวเหรอ
ไม่วิ่ง โอ้ยหัวหน้ามานี่หัวหน้ามาทำไงอ่ะ
แมนยู1
หัวหน้าไหนมานี่
แมนยู1เวสต์แฮม1 1 1แมนยู1เวสต์แฮม1ครับ
อ๋อ
1-1ครับ
โอเคสภาพรับสภาพใช่ไหม รับสภาพ
กลับบ้านต้องใส่อีกคู่หนึ่งครับเพราะเดี๋ยวเมียด่าครับ
รับสภาพแล้วใช่ไหมวันนี้วิ่งซ้อมยังไงเห็นวิ่งวิ่งก็หยุดวิ่งก็หยุด
อ๋อก็คือว่าเขาเรียกว่า speed เป็นห่วง
speed
เป็นช่วง
section
เป็น section
เป็น
ให้เทคนิคการแพทย์อธิบายครับ
ไม่ถึงไงวิ่งเสร็จแล้วก็หยุด
เขาเรียกว่าวิ่งลงคอร์ดแบ่งเป็น section section ละ1รอบ400 เมตร แบบว่าหรือว่า800 เมตรหรือว่า1,000
แล้วก็หยุด
แล้วก็หยุดพัก
ซอย
ให้หัวใจมัน drop ลงมา
อ๋อ
อันนี้เป็นการฝึก ควบอันนั้นหัวใจ
ฝึก
ไม่ให้มันหนัก จนเกิน
ฝึกหัวใจให้แข็งแรงประมาณนั้น
ฝึกทั้งพลังความหัวใจในช่วงที่เราทำความเร็วกับขนาดพัก
อ๋อ การฝึกแบบนั้นใช่ไหม
ในความเร็วที่เราต้องการ
โอเคโอเค แล้วมาทำไมเลี้ยวภูถึงเสมอล่ะ
ลิเวอร์พูลไม่อยากจะแซงแมนยู
อ๋อเป็นคนดีๆทั้งนั้นเลย ก็ไม่อยากทิ้งเพื่อน
แมนยูไม่อยากทิ้งเพื่อนครับคือเราเป็นเพื่อนกันตลอดไป
ดีว่า สงสารอาร์เซนอล3 ปีแล้วให้
เป็น
เสียน้ำตามา3 ปีแล้ว
อ๋อ บางคน
เข้าใจไหม
ปี มันก็เลยทำให้เหมือนกับตอนนี้รัฐบาลเขาก็ไม่ได้สนับสนุนอย่างเพียงพอ
เรื่องอะไร
ให้เม็ดเงินของโรงพยาบาลที่จะบริหารจัดการมันน้อยลง
คือเรื่องการเรื่องงาน
เราก็เลยพยายามตั้งมูลนิธิขึ้นมาที่จะช่วยในเรื่อง
ครับก็วันนี้ วิ่งไป10 กิโลนะครับก็ เป็นการวิ่งเพื่อ
ไอ้นี่นะครับ ประชดแมนยูนะครับ <laughs> แมนยูเรามันเหี้ยจริงๆเลย ไอ้ดิบดูผลหรือยัง แมนยูถล่ม
เสมอ 1-1
อ๋อเสมอเหรอโอ้ยแมนยูเรานี่มันสุดยอดจริงๆเลยนะครับเดี๋ยวเรา หมด สิ้นภารกิจไปวันนี้เลยนะครับก็ เดี๋ยวเราไป อาบน้ำกินข้าวแล้วก็ ลงไปโรงพยาบาลครับเดี๋ยววันนี้มีงาน โครงการเกี่ยวกับตัวตาเด็กนะครับเดี๋ยวเราไปช่วยโรงพยาบาลกันโอเคครับ